สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับคุณครูแอดธนิตาดวงมุสิกอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้วสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะสอบวิชาวิทยาศาสตร์กันในวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ วันนี้คุณครูแอดจะสรุปหน่วยที่สามนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราให้นักเรียนฟังนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองหัวข้อก็คือ วัสดุรอบตัวเรา เสียงในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งหัวข้อทั้งสองนี้นะคะ ก็จะใช้ในการสอบนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่มีอยู่ในข้อสอบภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ รวมถึงเรื่องสัตว์และพืชรอบตัวเราร่างกายของเรานะคะ ซึ่งคุณครูแอดก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทแบบทดสอบท้ายเล่มให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนฟังคลิปได้นะคะ ย้อนหลังสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มที่สองมา และให้เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะอ่ะจะเป็นแบบฝึกท้ายบทเรียนที่หนึ่งนะคะคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า หากต้องการหมอนที่นุ่มนะคะ ควรทำจากวัสดุชนิดใด ข้อนี้ตอบผ้านะคะ เพราะผ้ามีคุณสมบัติคืออ่อนนุ่มนะคะ ต่อไปข้อที่สอง วัตถุในข้อใดที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกับขวดแชมพู ขวดแชมพูหรือขวดยาสระผมนะคะ ก็ทำจากพลาสติกนะคะ ฉะนั้น วัตถุที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกับขวดแชมพูก็คือ ขอไข่นะคะ เสื้อกันฝนทำจากพลาสติก ซึ่งคุณสมบัติของพลาสติกก็คือกันน้ำนะคะ ต่อไปข้อที่สาม วัตถุในข้อใดทำจากวัสดุที่แตกต่างจากวัสดุที่ใช้ทำหนังสือ หนังสือทำจากกระดาษนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ ร่ม เพราะร่มไม่ได้ทำจากกระดาษ ต่อไปข้อที่สี่ วัตถุใดทำจากวัสดุได้หลายชนิด ข้อนี้ตอบจานนะคะ เพราะว่าจานสามารถทำได้จาก วัสดุเช่น พลาสติกนะคะ นักเรียนเคยเห็นจานพลาสติกไหมคะ หรือจะเป็น กระเบื้องนะคะ จานก็สามารถทำจากกระเบื้องได้ หรือจะเป็นจานโลหะ นะคะ จานโลหะหรือจะเรียกว่าอลูมิเนียมก็ได้นะคะ ซึ่งโลหะอลูมิเนียมนะคะ คุณสมบัติของมันก็จะมันวาวนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า วัตถุใดประกอบด้วยวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ ข้อนี้ตอบดินสอนะคะ เพราะว่าดินสอนั้น ทำจากวัสดุถึงสี่ชนิดด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือยาง สองนะคะ โลหะ สามก็คือไม้ และสี่ ส่วนของไส้ดินสอนะคะ ก็ทำจากแร่แกรไฟต์นะคะ หรือว่าแร่ดินสอดำนะคะ ต่อไปข้อที่หก วัตถุใดควรทำจากวัสดุที่แข็ง ข้อนี้ตอบโต๊ะนะคะ เพราะโต๊ะ ต้องมีความแข็งแรงนะคะ ก็เลยต้องทำจากวัสดุที่มีความแข็งแรงนะคะ ข้อที่เจ็ด วัตถุใดควรทำจากวัสดุที่ยืดได้ อ่า ข้อนี้ตอบถุงเท้านะคะ ต่อไปข้อที่แปด ถ้าต้องการวัตถุที่มีความมันวาว ควรทำจากวัสดุใด อ่า ข้อนี้ตอบโลหะนะคะ เพราะครูแอดได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ไปข้อที่เก้า วัตถุใดต่อไปนี้ทำจากวัสดุที่มีสมบัตินุ่ม และวัตถุใด ที่ทำจากวัสดุ ที่มีสมบัติแข็ง อ่า เขาถามสองหัวข้อนะคะว่าวัตถุ ที่ทำจากวัสดุ ที่มีสมบัติอ่อนนุ่ม หรือมีสมบัตินุ่ม ได้แก่ อ่า ข้อนี้ตอบตุ๊กตา หมอน และฟองน้ำนะคะ ต่อไป วัตถุ ที่ทำจากวัสดุ ที่มีสมบัติแข็ง ได้แก่ ข้อนี้ตอบ เหลืออะไรบ้างคะที่เรายังไม่ได้ตอบ อ่า มีขวดนม ช้อน กระทะนะคะ ถ้านักเรียนจดบันทึกไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอได้นะคะ แล้วก็จดลงไปในหนังสือของนักเรียนให้เสร็จแล้วนักเรียนถึงจะกดเล่นต่อนะคะ ข้อที่สิบ หินและโลหะมีสมบัติเหมือน และแตกต่างกันอย่างไร อ่า หินและโลหะนะคะ มีสมบัติเหมือนกันก็คือ แข็ง ไม่ยืด ทึบนะคะ และมีสมบัติที่แตกต่างกันก็คือ หิน มีผิว ไม่มันวาว แต่โลหะ มีผิวมันวาวนะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทที่สอง เสียงในชีวิตประจำวัน ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องการทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง การถูแก้วนะคะ อ่านำน้ำใส่ลงไปในแก้วนะคะ เสียงก็จะเกิดจากการสั่นสะเทือนของตัวแก้ว ในขณะที่เอานิ้วมือถูวนไปรอบๆบริเวณปากแก้วนะคะ ซึ่งแก้วที่ใช้ก็ต้องเป็นแก้วทรงสูง ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือคอควายนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการจำแนกประเภทเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้นะคะ ตรงนี้คือเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ส่วนตารางตรงนี้คือเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ดูนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือ คอควายนะคะ เพราะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มีเสียงรถบรรทุก เสียงวิทยุนะคะ ส่วนเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ ก็คือมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้สร้างมันขึ้นมานะคะ ก็คือเสียงฟ้าร้องนะคะ แล้วก็เสียงน้ำตกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม รถพยาบาลคันหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนน และเปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทาง คนที่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียง อ่ามีตำแหน่ง A B C นะคะ C อยู่ตรงนี้ D E อ่าได้ยินทุกตำแหน่งเลยนะคะ เพราะว่า เสียงเกิดจากอะไรคะที่คุณครูแอดได้สอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เสียงก็เกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะ แล้ว เคลื่อนที่แผ่กระจาย ไปทุกทิศทาง ฉะนั้น ไม่ว่าจะมีคนอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง A B C D หรือตำแหน่ง E ก็จะได้ยินเสียงนะคะ รถพยาบาล ทุกตำแหน่งนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงนะคะ ในรูปแบบผังมโนทัศน์นะคะ นี่คือรูปแบบผังมโนทัศน์ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ เสียงเกิดจากการสั่น และเสียงเคลื่อนที่ทุกทิศทางนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ แก้วไวน์นะคะ นักเรียนสามารถเสิร์ชคำว่าพินแก้วนะคะอ่าหรือว่าจะพิมพ์เว็บไซต์ตามที่คุณครูแอดให้ไว้นะคะ สื่อวิทย์สอนสนุกนะคะอ่าก็จะมีวิธีการ หรือว่ามีสื่อนะคะ ให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะคะ ว่าเสียงที่เกิดจากการถูแก้วนั้นเป็นยังไงอ่ะดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าต้องการทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือการจับแก้วน้ำให้แน่น จึงเกิดเสียงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเสียงที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากการถูแก้วเบาๆนะคะ ข้อกอไก่นี่ถูก เพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงก็คือแก้วนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือแก้วและน้ำอ่าส่วนการทำให้แก้วน้ำสั่น หรือว่าเราถูแก้วเบาๆนะคะ ก็คือการทำให้แก้วน้ำสั่น จึงเกิดเสียงขึ้นนะคะ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง แบ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงเคลื่อนที่ทุกทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ หกสิบสอง แบบทดสอบท้ายเล่มนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความกันนะคะ ใช้ตอบคำถามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ ข้อความที่เราจะอ่าน ใครที่อ่านได้นะคะ สามารถอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูแอดได้นะคะ หนังสือและสมุดวาดเขียนทำจากกระดาษ แก้วน้ำทำจากพลาสติก ไม้บรรทัดทำจากเหล็ก และเสื้อยืดทำจากผ้า เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อ่า ข้อที่ถูกต้องก็คือ มีวัสดุทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ ขอไข่ วัสดุที่มีก็คือ หนึ่ง กระดาษ สอง พลาสติก สาม เหล็ก สี่ ผ้านะคะ และมีวัตถุนะคะ ข้อนี้ผิดเพราะว่ามีวัตถุก็คือ หนึ่ง หนังสือ สอง สมุดวาดเขียน สาม แก้วน้ำพลาสติก สี่ ไม้บรรทัด ห้า เสื้อยืดนะคะ ข้อนี้ผิดเพราะว่ามีวัตถุทั้งหมด ห้า อย่าง อ่า และคอควายก็ผิดเพราะว่าวัตถุและวัสดุนั้นมีไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ถ้าจัดกลุ่มวัตถุตามชนิดของวัสดุที่ใช้ทำจัดได้กี่กลุ่ม อ่า จากโจทย์เมื่อกี้นะคะ เราก็รู้แล้วว่าวัสดุมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิด ฉะนั้นถ้าต้องการจัดกลุ่มวัตถุหรือสิ่งของนะคะ เราก็สามารถจัดได้สี่กลุ่มนะคะ ข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่สาม โต๊ะที่แข็ง ทึบ และมันวาว มันวาวนะคะ ควรทำจากวัสดุอะไร วัสดุอะไรคะที่มีความมันวาว ก็คือขอไข่นะคะ เหล็ก หรือเรียกอีกอย่างว่าโลหะนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ใช้ตอบข้อที่สี่และข้อที่ห้านะคะ อ่า วัสดุ ชนิดที่หนึ่งนะคะ มีความแข็ง มีสมบัติก็คือมีความแข็ง ใส เมื่อดึงจะไม่ยืด ส่วนวัสดุชนิดที่สอง นุ่ม ทึบ เมื่อดึงจะยืด วัสดุชนิดที่สาม มีสมบัติ นุ่ม ใส เมื่อดึงจะยืด คำถาม จากข้อมูลจะสรุปเกี่ยวกับวัสดุทั้งสามชนิดได้อย่างไร อ่า สรุปได้ว่า วัสดุแต่ละชนิด มีสมบัติบางอย่างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สมบัติความนุ่ม จะมีทั้งข้อสองและข้อสาม สมบัติความใสจะมีทั้งข้อหนึ่ง ชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สาม สมบัติเมื่อดึงจะยืดนะคะ ก็มีทั้งชนิดที่สองและชนิดที่สามนะคะ ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า วัสดุใดอยู่กลุ่มเดียวกัน เมื่อจัดตามการยืดได้ ยืดไม่ได้ อ่า ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ วัสดุชนิดที่สองและชนิดที่สามนะคะ สามารถอยู่กลุ่มเดียวกัน เพราะเมื่อดึงจะยืดทั้งสองชนิดเลยนะคะ คือสองกับสาม ตอบข้อคอควายค่ะ ต่อไปข้อที่หก เหตุการณ์ใดไม่ทำให้เกิดเสียง เหตุการณ์ที่ไม่ทำให้เกิดเสียงก็คือ คอควายนะคะ กดสายกีตาร์ให้หยุดนะคะ การกดสายกีตาร์ให้หยุดก็จะไม่เกิดเสียงนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดข้อสุดท้าย ดูภาพนะคะ หน้าหกสิบสี่ นักดนตรีคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์ในสวน ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อที่ถูกต้องก็คือคอควายนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือกีตาร์นะคะ ข้อกอไก่ผิดก็เพราะว่า คนที่จะได้ยินเสียงจากกีตาร์ต้องฟังที่ด้านหน้านักดนตรีเท่านั้น ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าเสียงนั้นไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ในบริเวณใกล้เคียง ก็จะได้ยินเสียงกีตาร์ทุกทิศทาง ข้อขอไข่ก็ผิดนะคะ เพราะว่ากีตาร์เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นยังไงคะ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือคอควาย แหล่งกำเนิดเสียงคือกีตาร์นะคะ ในการสอบวันที่เจ็ดนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์จะมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน คุณครูแอดก็ได้บอกไปแล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งการสอบก็จะใช้ Google Form นะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการทำ Google Form นะคะ ก็สามารถติดต่อและก็แจ้งให้คุณครูแอดทราบล่วงหน้าได้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจแล้วก็โชคดีในการทำข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ